นะครับก็มาดูเพศกลางนะครับจากเมื่อกี้ที่เรา part ที่แล้วนะครับ ที่เราค้างไว้ที่เพศกลางเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ทำยังไงนะครับ ก็ ดูตรงนี้เลยนะครับเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเลยครับอันอื่นผมเขียนไว้ล่วงหน้านะครับ ดูนะครับอันนี้คือ слово ที่บอกไป part ที่แล้วนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยนจาก O กลายเป็น R แล้ว ударение ต้องเปลี่ยนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันเหมือนจะเหมือนกัน เราทำให้เสียงไม่เหมือนกันโดยการเอา ударение ย้ายไปที่ อันนี้ตัวสุดท้ายตรงที่ R เพราะนั้นมันเลยอ่านว่า слава จากเดิมเป็น слова กลายเป็น слава เพื่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างเอกพจน์และพหูพจน์ นะฮะ มาดูกันต่อไปนะครับ เพศกลางเนี่ยมีการลงท้าย หลายอย่างด้วยกันนะครับก็คือลงท้ายด้วย o ผ่านไปแล้วต่อไปก็คือลงท้ายด้วยเยีย นะฮะ ลงท้ายด้วยเยียเนี่ยเยียเป็น สระกึ่งพยัญชนะยังจำได้ไหมครับสระกึ่งพยัญชนะของภาษารัสเซียมีด้วยกัน4ตัวคือ ยาเยียโยยูยังจำได้ไหมครับถ้าเราจะเปลี่ยน ตัวนี้ให้กลายเป็น R เหมือนตัวนี้ ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นสระธรรมดาส่วนตัวนี้เป็นสระกึ่งพยัญชนะ เพราะนั้นเราเลยต้องหาเสียงที่เหมือนกับสระ R แต่เป็นสระกึ่งพยัญชนะด้วยนั่นก็คือ ยา นะฮะ ก็คือยานั่นเอง ก็คือให้มันออกเสียงเป็นสระอาตรงท้ายนะครับ เช่นกันครับเมื่อกี้โมเรีย เห็นไหมครับพอเปลี่ยนมาตัวนี้ก็อ่านว่าโมเรียเหมือนกันเพราะฉะนั้นอุดาเรเนียต้องเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนนะครับ มาเรีย โมเรียแปลว่าทะเลสาบแห่งหนึ่ง มาเรียแปลว่า ทะเลสาบหลายๆแห่ง นะครับ เช่นกันนะครับตัวนี้ลงท้ายด้วย e เยียนะครับเยียจะเปลี่ยนเป็นยาเป็น r ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นสระกึ่งพยัญชนะเหมือนกัน ก็คือตัวนี้และให้เสียงเหมือนตัวนี้ก็คือจากเยีย กลายเป็น ยา นะฮะ เห็นไหมครับสองตัวนี้ไอ้พวกนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกครับก็คือ ยังง่ายๆอยู่ นะฮะแต่ตัวนี้ สุดๆเลยนะครับอีเมียแปลว่าชื่อนะครับ ลงท้ายด้วย m ยานี่แหละครับขีดเส้นใต้เห็นชัดเจนนะฮะ สำคัญเลยครับ เวลาเปลี่ยนพหูพจน์นะครับจากชื่อชื่อเดียวให้กลายเป็นหลายๆชื่อต้องเปลี่ยนอย่างนี้นะครับเป็นวิธีเฉพาะเลยคือเปลี่ยนจากยา เปลี่ยนกลับนะครับ ยาเป็นกึ่งพยัญชนะเพราะนั้นถ้าเปลี่ยนอีกทีก็ต้องเป็นกึ่งพยัญชนะเหมือนกันก็คือตัวเยีย แล้วเติมนี่เข้าไป อ่านว่าอิมินีแปลว่าชื่อหลายชื่อ ลงท้ายด้วยเอ็มยาแต่เวลาเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ จะเปลี่ยนในลักษณะนี้ ครับก็ค่อนข้างจะยากกว่าตัวอื่นนิดนึง ฮะ แต่ ท่องไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวก็จำได้เอง นะฮะ ก็จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไป ดูเรื่องต่อไป นะครับเราก็ มาต่อกันเรื่องพหูพจน์ต่อเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนแบบ ปกตินะครับจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์แบบปกติ นะฮะก็คือเข้ากฎเลยตามกฎที่ผมบอกไปคือเพศชายเพศหญิงเพศกลางเปลี่ยนคำลงท้าย เป็นอือหรือเป็นอีสำหรับเพศชายและเพศหญิงและเพศกลางเนี่ยเปลี่ยนเป็นอาหรือเป็นยา นะครับ อันนั้นคือตามกฎคำนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามกฎนะครับแต่คำนามบางตัว จะแหกกฎ นะฮะอย่างเช่นคำพวกนี้นั่นเอง ดูนะครับ ปราด แปลว่าน้องชาย หรือพี่ชายมันเป็นเพศชายถูกไหมครับลงท้ายด้วยแมกีสนัก มันควรจะเปลี่ยนแมกีสนักแล้วเป็น e ถูกไหมครับเป็นบาที แต่มันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นบรัตยา เห็นไหมฮะบรัตยา เปลี่ยนรูปไปเลยไม่เหมือนไม่เข้ากฎไม่เข้าพวกเมื่อกี้นี้เลย นะฮะ มีพอสมควรเหมือนกันแต่น้อยมากถ้าเทียบกับคนถ้าเทียบกับคำนามที่เป็นไปตามกฎไอ้พวกนี้นอกกฎ เป็นส่วนน้อยนะฮะไม่ต้อง กังวลกับมันนะฮะ เหมือนกันครับมาร์มารดา นะฮะเวลาเปลี่ยนเป็นพหูพจน์มารดาหลายคนก็กลายเป็นมาติริ ลูกสาวคนเดียว พอเปลี่ยนเป็นหลายคนเป็นโดชิริ นะฮะดรุกเพื่อนชาย หนึ่งคนแต่ถ้าเป็นเพื่อนชายหลายคนก็เป็นดรุสยา นะฮะเห็นไหมครับเปลี่ยนไปเลยอันนี้ ต้องจำจริงๆครับ ไม่มีสูตรหรือไม่มีอะไรเทคนิคอะไรเลยคือเราต้องยอมรับมันเลยครับ ถ้าจะเรียนภาษารัสเซียต้องยอมรับ จุดนี้ให้ได้นะฮะ หลายคนเจอตรงนี้บอกว่าโอ้ภาษารัสเซียยากว่ะ นะฮะงั้นผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ฟัง ภาษาไทยนะครับลักษณะนามช้าง หนึ่งตัว เห็นไหมครับช้างหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ตัวเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเป็นช้างที่เป็นช้างในป่า เราเรียกช้างหนึ่งตัวแต่เมื่อไหร่ถ้าช้างนั้นถูก ราชา ก็เรียกอะไรนะจับไปก็เรียกด้วยการคล้องเชือกก็จะเรียกว่าช้างหนึ่งเชือก เห็นไหมครับแล้วถ้าช้างหลายตัวจะพูดว่าอะไรครับช้างหนึ่งโขลง เห็นไหมฮะ ตัวช้างนะครับสำหรับช้างช้างตัว เชือกโขลง คิดดูสิครับถ้าคนรัสเซียมาเจอแบบเราบ้าง มาเรียนภาษาไทยแล้วเจออย่างนี้เข้าไปบ้าง เขาก็ร้องโอยเหมือนกัน เห็นไหมฮะภาษาเราจริงๆแล้วยากกว่าภาษาเขาอีกนะครับ ลองไปเทียบกันดูดีๆนะครับคุณเรียนภาษารัสเซียไปเรื่อยเนี่ยคุณอาจจะบอกโอ้ภาษารัสเซียยาก แต่ถ้าคุณ ลองส่องกระจกดูตัวเองอะฮะคือว่าภาษาเราเนี่ยยากกว่าภาษาเขาอีก นะฮะเพราะนั้นก็ไม่ควรจะบ่นนะครับสมมติถ้าเรา ขนาดภาษาที่ยากกว่าภาษาเขาเรายังพูดได้เลยไหมครับพูดในปัจจุบัน เพราะนั้นภาษาที่ยากน้อยกว่าเนี่ยเราก็ไม่ควรเห็นแล้วโห ร้องโอดโอยอะไรนะครับ ผมแค่ตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าความจริงแล้วภาษาเรายากกว่าภาษาเขาอีก มีเรื่องหยุกหยิบมากกว่าเขาอีก นะฮะเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าสหรัฐเห็นไหมครับ มันแปลว่ารัฐหลายรัฐเห็นไหมครับทำไมเราไม่ใช้คำว่ารัฐหลายรัฐเลยเราใช้คำว่าสหะเพิ่มเข้าไป เห็นไหมฮะแล้วคนรัสเซียถ้ามาเรียนภาษาไทยเจออย่างนี้เข้าไปเขาก็คงเจี๊ยะครับ ร้องโวยวายเหมือนกัน นะฮะภาษาเราจำไว้นะครับภาษาเรายากกว่าภาษาเขา นะฮะเรื่องนี้จิ๊บจอยที่เราเรียนของเขาเนี่ย ครับ เหมือนกันครับตัวนี้โดมแปลว่าบ้าน เวลาเปลี่ยนให้เป็นบ้านหลายหลังต้องกลายเป็นดามาเห็นไหมครับ เปลี่ยนดาเรเนียเพื่อให้มันมีเกิดความแตกต่าง โดมกลายเป็นดามา ยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็จะให้ดูอีก นะฮะชีลาเวียกแปลว่าคนหนึ่งคน เห็นนะครับเปลี่ยนกลายเป็น ลิวดี ลิวดี กลายเป็นคนหลายคนแล้วนะครับเห็นไหมครับ รูปร่างมันเปลี่ยนไปเลยนะครับคนหนึ่งคนคนหลายคน นะครับมาดูตัวนี้อีก รีวิโอนักนะครับ พอนี่แปลว่าเด็กหนึ่งคนนะครับ ถ้าเป็นเด็กหลายคนนะครับ เดียตี เดียตีเด็กหลายคน นะฮะ ยังมีอีกนะครับไม่ใช่จบเท่านี้ แต่คำกลุ่มนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยนะครับก็มาดูกันเลย นะฮะผมจะอ่านให้ฟังนะครับอ่านแล้วจะออกเลยนะครับตัวแรกคือ radio radio นะฮะ อ่านว่า radio นะครับไม่ได้ฟังผิดเพราะคำนี้เป็นคำภาษาต่างประเทศ นะฮะก็เลยต้องอ่านให้เป็นตามเจ้าของภาษาก็คือ radio ไม่ต้องไปสนกฎในการอ่านแล้วนะฮะอันนี้ metro ก็คือรถไฟใต้ดินอันนี้ก็เป็นคำภาษาต่างประเทศเช่นกันต่างประเทศของภาษาของรัสเซียนะฮะคือยืมภาษาอื่นมายืมภาษาอังกฤษยืมภาษาอะไรก็ว่าไป เหมือนกันครับ taxi taxi นะอันนี้ก็คงไม่ต้องบอกอะไรมากคำพวกนี้เวลาเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ ไม่เปลี่ยนรูปครับ ง่ายไหมครับ อะไรที่มาจากภาษาต่างประเทศที่ไม่ใช่ภาษารัสเซียแท้เวลาเปลี่ยนรูป เป็นพหูพจน์ไม่ต้องเปลี่ยนครับ วิทยุ1อันหรือวิทยุหลายอันก็มีคำคำเดียวครับคำนี้ คือ ก็ไม่เข้าใจเขาแต่ก็ดีสำหรับเรานะฮะที่มันเป็นอย่างนี้ได้ครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ